สวัสดีครับ พบกับช่อง YouTube บ่าวอีสานไกลถิ่น เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวอีสานไกลถิ่นด้วยนะครับ ไปรับชมคลิปกันเลยนะครับ บ่าวอีสานขอเสนอเมนูนึ่งไก่ ไปรับชมกันเลยนะครับ เราก็จะมาตำหอมแดง พริกนะครับ ตะไคร้นะครับ เพื่อนำไปใส่นึ่งไก่เรานะครับ เราก็จะตำให้ละเอียดเลยนะครับ ถ้าชอบเมนูนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้บ่าวอีสานไกลถิ่นด้วยนะครับ มาทานนึ่งไก่บ้านๆด้วยกันนะครับ เราตำพริกหอมแดงตะไคร้เสร็จแล้ว แล้วเราก็นำมาใส่ไก่เลยนะครับ ไก่บ่าวอีสานล้างไว้แล้วนะครับ ล้างไว้แล้วสับไว้แล้วนะครับ เราก็จะใส่ผงนัวนะครับ ผงชูรสนะครับ ใส่หลายแซ่บหลายนะครับ ใครชอบก็ใส่นะครับ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ แต่บ่าวอีสานชอบก็เลยต้องใส่ผงชูรสนะครับ ตามด้วยรสดีนะครับ ใส่มากใส่น้อยตามใจชอบเลยนะครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ ปรุงรสตามใจชอบเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยซอสฝาเขียวนะครับ ตามด้วยซอสหอยนางรมนะครับ ใส่มากใส่น้อยตามใจชอบเลยนะครับ นึ่งไก่สูตรนี้ไม่มีสูตรตายตัวนะครับ ปรุงรสตามใจชอบเลยนะครับ ใส่เครื่องปรุงแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ แล้วก็ใส่ผัก ใส่ผักแล้วก็นำไปนึ่งนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบเมนูนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้บ่าวอีสานไกลถิ่นทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ ใส่เครื่องปรุงครบแล้ว เราก็ใส่ผักหอมเลยนะครับ ตามด้วยใบมะกรูดนะครับ ใส่ผักแล้วแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ แล้วก็นำไปนึ่งนะครับ เราก็จะมานึ่งไก่กันเลยนะครับ นำไก่มาวางนะครับ แล้วก็ปิดฝาไว้ แล้วค่อยมาดูตอนมันสุกนะครับ เราก็จะมาดูนึ่งไก่เลยนะครับ หน้าตาน่าอร่อยไหมครับ นึ่งไก่ นึ่งไก่สุกแล้ว เราก็ตักไปทานข้าวด้วยกันเลยนะครับ นึ่งไก่บ้านๆ สไตล์บ่าวอีสานไกลถิ่นนะครับ หน้าตาน่าอร่อยไหมครับ นึ่งไก่ ถ้าชอบเมนูนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้บ่าวอีสานไกลถิ่นทำคลิปครั้งต่อๆ ไปด้วยนะครับ นึ่งไก่หน้าตาน่าอร่อยไหมครับ น่าทานไหมครับ มีข้าวสวยร้อนๆ นะครับ กับนึ่งไก่อร่อยอร่อยนะครับ นึ่งไก่ร้อนๆ ออกจากหม้อนึ่งใหม่ๆ เลยนะครับ หน้าตาน่าอร่อยไหมครับ ถ้าชอบเมนูนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้บ่าวอีสานไกลถิ่นด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ